วันนี้แล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีทั้งสองท่านค่ะ
ค่ะ คุณพรรณงามคะสำหรับการเคลื่อนไหวของตัว SET50 ภาคเช้าเป็นยังไง แล้วก็ประเมินกรอบการเคลื่อนไหวของวันนี้ทั้งวันยังไงบ้างคะ
ค่ะสำหรับ SET50 นะคะ เปิดมาที่ระดับ 946 จุดนะคะ แล้วก็ขึ้นไปทำไฮที่บริเวณ 948 จุดนะคะ ซึ่งตรงนี้ก็มีผลจากแรงซื้อจากต่างชาตินะคะ จะเห็นว่าตลาดหุ้นเอเชียก็เป็นบวกทั้งเกือบทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็จากที่เราติดตามดูแรงซื้อจากต่างชาติเนี่ย ซื้อสุทธิเป็นวันที่ 5 ติดต่อกันแล้วนะคะ ก็ซื้อรวมไปทั้งหมด 5 วัน 9,840 ล้านบาทนะคะ เมื่อวานซื้อสุทธิ 1,116 ล้านบาทนะคะ แล้วก็ยังซื้อสุทธิในตลาดฟิวเจอร์ด้วยนะคะ 5 วันติดต่อเช่นเดียวกันนะคะ ซื้อสุทธิในตลาดตราสารหนี้ด้วยนะคะ เป็นวันที่ 6 อันนี้ก็แสดงว่านักลงทุนต่างชาติเนี่ยจะ ตอนนี้ในช่วงนี้ก็นำเงินเข้ามาลงทุนในเอเชียมากขึ้นนะคะแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยให้ระมัดระวังแรงขายทำกำไรก่อนช่วงวันหยุดยาวในช่วงก่อนสงกรานต์นะคะ
ค่ะ อืม
ค่ะ
สำหรับกรอบวันนี้นะคะ ก็สำหรับเซ็ต50นะคะ มีแนวรับที่ 940 นะคะ แล้วก็ถัดมาที่ 931 นะคะ ส่วนแนวต้านที่ 951 แล้วก็ถัดมา 955 ส่วนเซ็ต50 ซีรีส์ M14 นะคะ ตัวฟิวเจอร์นะคะ M14 มีแนวรับที่บริเวณ 934 แล้วก็ 927 นะคะ ส่วนแนวต้านที่บริเวณ 945 แล้วก็ 950 จุดนะคะ ซึ่งในช่วงนี้เราก็ยังให้ trading long นะคะ แล้วก็ทยอยปิดทำกำไรนะคะ เป็น ช่วงๆนะคะ ใน บริเวณแนวต้านนะคะ
ค่ะ
ค่ะคำแนะนำนะคะสำหรับนักลงทุนที่เล่นแบบ Single Trade ค่ะ มีโอกาสในการทำกำไรมากน้อยแค่ไหนนะคะ รวมถึงจุด stop loss ด้วยค่ะ
ค่ะสำหรับในช่วงนี้นะคะ เราก็ยังมองว่า SET50 ยังมีโอกาสที่จะปรับขึ้นต่อไปนะคะ จนก่อนถึงวันหยุดยาวช่วงสงกรานต์นะคะ แต่ว่า ในช่วงนี้เนี่ยก็คือถ้าอ่อนตัวมาก็สามารถที่จะ trading long ได้นะคะ แล้วก็ปิดทำกำไรในบริเวณแนวต้านนะคะ ส่วนจุด stop loss นะคะ ก็ที่บริเวณ 920 จุดนะคะสำหรับการ เปิดลองนะคะ
ค่ะ ได้ค่ะ วันนี้พูดคุยเท่านี้นะคะ ขอบพระคุณสำหรับข้อมูลค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะคุณ